สวัสดีครับ ผมแสนจากร้าน Terbikeshop นะครับ พบกันเช่นเคยวันนี้มีรถนะเออเป็นคลาสใหญ่มานำเสนอนะครับ เป็นรถ naked หมดเลย สาม รุ่น สาม ยี่ห้อนะครับนะก็เดี๋ยวจะมาบอกจุดเด่นจุดข้อดีของแต่ละคันแล้วกันนะครับว่าเออนะครับรุ่นนี้มีดียังไงแล้วก็มือใหม่ขี่ได้ไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวนี่เลยนะครับ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะครับตัวนี้จะทรงแบบดำดุมาให้เลยนะครับตัวนี้จุดเด่นเขาเลยนะน้ำหนักเบานะมือใหม่ขี่ได้ครับผมมือใหม่ขี่ได้แล้วก็โหมด เอ บี ซี มีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
A B C D E, fuck you.
เอ บี เอ บี เอส มีมาแล้วนะครับ shifter ก็มีมาให้นะเดี๋ยวให้ฟังเสียงกันก่อนคันนี้ได้ท่อแต่งแล้วด้วยนะครับผมคันนี้ผมเปิดอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมอ่ะถัดมาอันนี้จะเป็นอ่ามองผิดกันเลยสิเจ็ดนึกว่าเจ็ดห้าศูนย์ใช่ไหมล่ะไม่ใช่ครับตัวนี้จะเป็น จี เอส เอ็กซ์ เอส พัน นะครับเป็นตัวพันซีซีเลยนะครับนะตัวนี้จะเป็นเอ่อตัวพัน made in Japan เลยครับทุกคนนะตัวนี้ก็เอ่อได้ของแต่งพอสมควรนะครับตุ้ม Lightech โดมิโนปลอกแฮนด์โดมิโนเนาะกันสะบัด Hyperpro นะครับระบบตัวเครื่องยนต์นะได้ Traction เอ บี เอส Slipper Clutch นะครับผม Easy Start ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวฟังเสียงกันเลยนะครับผมคันนี้ผมเปิดพาราอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน
Wow.
นะครับขี่รถคนบ้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมอ่ะถัดมาแบบรวดเร็วทันใจนี่เลยนะพระเอกของงานเรานะเรื่องของแต่งต้องไว้ใจคันนี้เลยนะสี่สูบเสียงหวานๆนะครับ แซด เก้าร้อย นะครับตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดาที่โอ้โหนะครับนะให้ภาพมันบรรยายเอาละกันนะครับนะของแต่งรอบคันจริงๆนะชุดปั๊ม Brembo รอบคันนะครับกันล้มศูนย์กันล้มแต่งเกียร์โยงแต่งท่ออาคาแท้นะครับคันนี้ได้กุญแจสองดอกด้วยนะเดี๋ยวฟังเสียงกันก่อนมาเป็นไงบ้างครับนะวันนี้แนะนำนะถูกใจกันบ้างไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสรุปเลยแล้วกันนะครับก็ นะจุดเด่นของแต่ละคันเลยเอาแบบรวบรัดนะครับ ศูนย์เก้า น้ำหนักเบาสาย torque นะครับ อันนี้จบๆไปเลยตัวพันนะครับ อยากได้เออเขาเรียกอะไร ไม่ต้องกินข้าวลิง เออนะครับ มาตัวนี้ได้เลยนะเครื่องเครื่องยนต์ไว้ใจได้แน่นอนนะครับ จากเอ่อ Made in Japan นะ ส่วนตัวนี้นะครับก็ถ้าอยากได้ของแต่งเยอะๆ จัดไปนะครับ พาราไม่แรงทั้ง สาม คันเลยก็ นะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe บ้านแดงไว้ด้วยนะครับ หรือทุกช่องทางเลยกดติดตามไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะนำรถ รุ่นอื่นๆเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะกับรถ สาม รุ่นนี้ก็วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม